วิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ UF Box แบบกล่องสี่ขั้นตอน สำหรับท่านที่มองหาเครื่องกรองน้ำดีไซน์สวย หรู ดูดี จะวางโชว์หรือแขวนโชว์ก็สวย ในราคาที่คุ้มค่าและกรองน้ำได้สะอาด ต้อง UF Box แบบกล่องสี่ขั้นตอน ด้วยไส้กรองคุณภาพที่สามารถกรองสิ่งสกปรกในน้ำได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอน กรองโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้า น้ำที่ได้ทุกหยดสะอาด และเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ การติดตั้งเครื่องกรองน้ำ UF Box แบบกล่องสี่ขั้นตอน มีอุปกรณ์ติดตั้งดังนี้ค่ะ เครื่องกรองน้ำ UF Box แบบกล่องสี่ขั้นตอน สายน้ำสองหุ่นยาว ห้า เมตร ชุดก๊อกน้ำ ชุดต่อน้ำสามทาง T-way บอลวาล์วสองหุ่น น็อตพุก ขั้นตอนแรก ทำการกะระยะ การวางของเครื่องกรองน้ำกับท่อประปาที่จะต่อน้ำเข้าเครื่อง สำหรับเครื่องกรองน้ำดื่ม UF Box แบบกล่องสี่ขั้นตอนรุ่นนี้ สามารถแขวนผนังหรือวางตั้งพื้นได้ค่ะ ขั้นตอนที่สอง ปิดวาล์วน้ำ นำเทปพันเกลียว พันข้อต่อ T-way กับ Ball Valve และประกอบเข้าด้วยกัน ร้อยตัวล็อกเข้ากับสายน้ำ และต่อสายน้ำที่ให้มากับวาล์วสามทาง โดยดันสายน้ำให้สุดเดือย และหมุนตัวล็อกสายน้ำต่อเข้าสายน้ำดี ขั้นตอนที่สาม ทำการวัดระยะให้เรียบร้อย ทำการตัดสายน้ำในแนวตั้ง ขอบคม ควรตัดด้วยคัตเตอร์ค่ะ ขั้นตอนที่สี่ วิธีการต่อน้ำเข้าเครื่องกรอง โดยให้ดูช่องน้ำเข้าที่มีคำว่า in จากนั้นปลดกิ๊บล็อกออก และดึงจุกสีฟ้าออก เสียบสายน้ำเข้าให้สุด ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปตามเดิมค่ะ จากนั้นต่อน้ำออกจากช่อง out ทำเหมือนกับช่อง in โดยเสียบสายน้ำเข้าให้สุด ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปตามเดิม โดยปลายสายน้ำออกจะต่อไปยังก๊อกน้ำค่ะ ขั้นตอนที่ห้า การติดตั้งก๊อกน้ำ ทำการติดตั้งฉากยึดก๊อกน้ำดื่ม ประกอบก๊อกน้ำเข้ากับฉากยึดก๊อก ร้อยน็อตหกเหลี่ยมเข้ากับสาย ตามด้วยใส่ตาไก่และเดือยพลาสติกเข้าที่ปลายสายน้ำและดันให้สุด หมุนน็อตหกเหลี่ยมเข้ากับสายน้ำดื่มให้แน่น ขั้นตอนที่หก เมื่อเรียบร้อยแล้ว ทำการเปิดน้ำเข้าเครื่องกรอง ก่อนใช้งานเครื่องกรองน้ำ ให้ทำการเปิดน้ำล้างไส้กรองก่อนหนึ่งรอบ โดยน้ำที่ไหลออกครั้งแรก จะมีผงดำจากไส้กรองคาร์บอนปะปนมาเป็นเรื่องปกติค่ะ เมื่อผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ผงคาร์บอนจะหมดไป น้ำจะใสและไม่มีตะกอนค่ะ มั่นใจด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas เพราะขายมากว่า ยี่สิบห้า ปี ดีกว่าเสมอเมื่อน้ำสะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำ Colandas